เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพา ตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่ สี่สิบเจ็ด ที่สุด ผลจากสื่อมวลชนทั้งหนังสือพิมพ์และข่าวทีวีได้เสนอข่าวการเสียชีวิตของพัสดีตรีประจำเรือนจำจังหวัดระยองในสภาพถูกคนร้ายเชือดคอด้วยของมีคม แล้วนำศพไปถ่วงน้ำยังปากน้ำประแสที่ลอยอืดขึ้นมา ได้ถูกเจ้าหน้าที่และประชาชนหลากหลายวงการตั้งข้อสังเกตไปต่างๆนานาว่า การเสียชีวิตของพัสดีตรีนายแสวงเนตรเมืองเป็นการล้างหนี้แค้นของผู้ยิ่งใหญ่ชายฝั่งทะเลตะวันออกโดยอ้างถึงเหตุร้ายที่เกิดขึ้นในวันปล่อยตัวผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่ เพราะในวันนั้นสมุนคนสนิทของผู้ใหญ่บ้านคนดังถูกมือมีดลึกลับลอบทำร้ายปางตาย จากนั้นต่อมาไม่ถึงสัปดาห์นายแสวงเนตรเมืองพัสดีตรีจึงถูกฆ่าตายอย่างทารุณบางก็ว่าเป็นการกระทำของคู่แค้นเก่าของผู้ใหญ่เปลวลงมือฆ่าปิดปากเพื่อมิให้ผลการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพาดพิงไปถึงกลุ่มของตนเพราะผู้ถูกลอบสังหารคือนายโชติหัวโตผู้ต้องหาฆ่าเสี่ยเม้งจ่ายซึ่งได้รับการรักษาพยาบาลจากแพทย์จนรอดชีวิตมาได้ขณะนี้ จากข่าวและคำโจทย์ขานที่แพร่ไปทั่วชายฝั่งทะเลตะวันออกวันรุ่งขึ้นก็ปรากฏข่าวผู้ใหญ่เปลวได้อนุญาตให้พรรคพวกเพื่อนฝูงนักธุรกิจที่ประสงค์จัดงานเลี้ยงรับขวัญตนตามที่ทุกฝ่ายเตรียมการไว้ก่อนแล้วในเย็นวันอาทิตย์นี้เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ ชายหาดสวนสน ตำบลเพ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง อันเป็นถิ่นของตนเองอย่างเปิดเผย คล้ายไม่นำพากรณีถูกต้องสงสัยว่าอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของพัสดีหนุ่มดังกล่าว ดังนั้นสายวันนี้อันตรงกับวันศุกร์ที่หน้าประตูเรือนทรงไทยหลังงามจึงมีบรรดาเหยี่ยวข่าวอาชญากรรมจากหนังสือพิมพ์และข่าวทีวีไปรอขอสัมภาษณ์เจ้าบ้านจนแน่นขนัดกระทั่งแสงแดดกล้าทวีความร้อนขึ้นทุกขณะแต่สื่อมวลชนก็มิได้ระยอมีบางรายหลบเข้าอาศัยร่มไม้บรรเทาร้อนเพียงเท่านั้น ส่วนภายในเรือนทรงไทยหลังงามบัดนี้ผู้คนชายหญิงต่างเคลื่อนไหวเตรียมจัดสถานที่และอาหารว่างไว้รองรับสื่อมวลชนจากส่วนกลางและส่วนท้องถิ่นเต็มที่โดยมีนุชนาถพระคุ้มอยู่ธิดาสาวคนงามเป็นแม่งานเพื่อให้กิจทุกอย่างเรียบร้อยก่อน สิบเอ็ดนาฬิกา ส่วนตัวเจ้าบ้านวัยครึ่งศตวรรษในชุดพระราชทานสีไข่ไก่นั่งสนทนากับอดีตนายเรือโทหนุ่มน้ำมนต์กาดำภายในห้องทำงานเพื่อตอบคำซักถามเกี่ยวกับงานที่ดำเนินการมาแต่ต้นจวบจนรู้ถึงปัญหาสุดท้าย คุณสืบรู้ได้ยังไงว่ามีการฆ่าปิดปากพัสดีแสวง เจ้าของหุ่นกำยำผิวคล้ำวัยสามสิบปีใบหน้าหล่อเข้มแต่งกายสุภาพกล่าวตอบด้วยทีท่านอบน้อม เป็นความบังเอิญมากกว่าครับเพราะแต่เดิมผมกับลูกน้องไปราชการให้เจ้านายที่โป่งน้ำร้อนขากลับได้แวะรับประทานอาหารที่ร้านบัวคลี่จึงมีโอกาสได้เห็นลูกน้องของเม้งจ่ายสองคนเข้าไปพูดคุยกับพัสดีแสวงด้วยลักษณะที่ไม่ได้พูดคุยกันธรรมดาเหมือนคนมาหาอาหารนอกบ้านกินกันก็เลยให้ลูกน้องลักลอบถ่ายรูปทั้งสามคนไว้แล้วก็ออกไปรออยู่นอกร้านเพื่อสะกดรอยตามมันไปแต่ก็ไม่ทันการเลยนำฟิล์มไปล้างอัดไว้เป็นหลักฐานหากมีเหตุร้ายเกิดขึ้นซึ่งมันก็เป็นดังที่ผมคาดคะเนไว้จริงๆครับ จากคำบอกเล่าของชายหนุ่มช่วยให้ผู้ใหญ่เปลวนำไปประกอบคำบอกเล่าของโชติหัวโตเห็นว่าเข้าล็อกพลางออกความเห็น แสดงว่าลูกชายเม้งจ่ายให้ลูกน้องฆ่าปิดปากพัสดีนั่นเพื่อป้องกันการซัดทอดจากนักโทษที่ลอบแทงไอ้โชติน่ะสิ ผมก็มีความเห็นอย่างที่ผู้ใหญ่ว่าครับแล้วรูปถ่ายนั้นคุณน้ำมนต์จัดการยังไง พอพบศพพัสดีแสวงผมก็เลยนำรูปทั้งหมดไปมอบให้สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรอำเภอแกลงแล้วก็ส่งให้ผู้บังคับการท่านอีกชุดหนึ่งครับ จบคำฝ่ายหนุ่มผู้อาวุโสกว่าสรุปเสียงเข้ม มิน่าหรอท่านรองสุนินถึงกล้าสัญญากับผมว่าจะออกหมายจับคดีนี้ให้ได้ภายในอาทิตย์เดียว น้ำมนต์ยิ้มหน้าใสเมื่อผู้อาวุโสกว่าสีหน้าสดใสขณะคว้าหนังสือพิมพ์ขึ้นมาคลี่อ่านพาดหัวข่าวเสียงดัง ผู้คุมคุกสังเวยหนี้แค้นเจ้าพ่อ หลายฝ่ายพุ่งเป้าผู้ใหญ่เปลว เจ้าตัวเยี่ยมลูกน้องที่โรงพยาบาลปิดปากสนิท พาดหัวรองฉบับเดิมเจ้าบ้านก็ออกเสียงอ่านเจือยิ้ม เคยห้ามงานจัดเลี้ยงรับขวัญครั้งใหญ่กลับใจให้สาวกดำเนินการได้แล้ว สิ้นเสียงผู้ใหญ่เปลววางหนังสือพิมพ์ลงพึมพำส่ออาการเหนื่อยหน่าย ไม่ว่าผมจะเคลื่อนไหวไปไหนหรือทำอะไรล้วนเป็นข่าวทั้งนั้น ชายหนุ่มกล่าวปลอบเสียงนุ่ม ไม้สูงย่อมไม่พ้นแรงลมนะครับผู้อาวุโสกว่าย้อน หากใจพ้นแรงลมคงต้องถูกโค่นละมั้ง ชายหนุ่มโตแยบยนถ้าจะโค่นผมคิดว่าคงโค่นเพราะกาลเวลามากกว่าครับ มิทันที่คู่สนทนาได้ตอบโต้ต่อเสียงเคาะประตูห้องทำงานดังรัวๆสองสามครั้งครู่เดียวจึงถูกผลักเปิดผู้ใหญ่เปลวยิ้มหน้าบานแล้วบอกเรียบๆเข้ามาสิลูก นุชนาถพระคุมอยู่ในชุดกางเกงยีนเสื้อฮาวายแต่งหน้าแต่พองามสั่นหน้าเชิงปฏิเสธริมฝีปากแดงเลือล้นคำบอก ท่านรองสุนินกับพวกมาขอพบคุณพ่อค่ะ ผู้บิดาทำคิ้วย่นสาวเจ้าชายตาไปยังชายหนุ่มแวบหนึ่งพลางก้าวเสริม อนุญาตไหมคะ ท่านตอบเชิงเย้าบุตรสาว พ่อไม่ใหญ่โตถึงกับห้ามตำรวจเข้าบ้านได้หรอกลูกสุดแต่ลูกจะเห็นควรก็แล้วกันสาวสวยค้อนให้บิดาน่ารักแล้วพวกนักข่าวคุณพ่อจะให้เขาเข้าพบเมื่อไหร่คะ ลูกจัดข้าวปลาอาหารไว้เลี้ยงพวกนั้นเสร็จหรือยังเรียบร้อยค่ะพวกตำรวจกลับออกไปแล้วค่อยเชิญพวกเขาเข้ามาก็แล้วกัน นุชนาถไม่ต่อคำจัดการปิดประตูห้องดังเดิมน้ำมนต์ได้จังหวะปลีกตัวรีบออกปากทันที ผมควรออกไปตรวจตราความเรียบร้อยข้างนอกนะครับตามใจ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบนำโดยพันตำรวจเอกสุนินจำปาเรืองรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองพร้อมรถจี๊ปสีแดงตาโล่กับเจ้าหน้าที่ร่วมรถอีกสามนายแต่งกายนอกเครื่องแบบดุจกันจอดเทียบยังลานกว้างด้านหน้าโรงรถ สาวสวยที่ดาโทนเจ้าบ้านปลัดเข้าต้อนรับพร้อมพนมมือไหว้ ยินดีต้อนรับท่านรองกับคณะค่ะ ทั้งสี่เจ้าหน้าที่รีบคารวะตอบเราก้าวตามมัคคุเทศก์สาวสู่ใต้ถุนเรือนทรงไทยซึ่งขณะนี้ชายไทยผมเกรียนในชุดพระราชทานสีไข่ไก่ยืนยิ้มเพลคอยอยู่แล้วต่างจึงสัมผัสมือกันนุชนาถผละไปด้านหลังบ้านสำรวจความพร้อมของอาหารกลางวันที่บิดาสั่งให้จัดทำเลี้ยงบรรดาสื่อมวลชนพบชายหนุ่มสารวนจัดเรียงอาหารข้าวหวานบนโต๊ะยาวให้เข้าชุดกันอยู่ออกปากเสียงกังวาน คนของคุณหายไปไหนหมดคะ น้ำมนต์ละมือจากกิจที่ทำหันไปตอบพอได้ยิน วันนี้เป็นวันครบรอบปีกรมนาวิกโยธินพวกเขากลับไปรายงานตัวครับส่วนคุณใหญ่แล้วก็ไม่ต้องไปแล้วได้มั้ง โอ้อย่าเข้าใจผิดสิครับสำหรับผมอ่ะไม่ได้ใหญ่อะไรแต่ถูกขอตัวให้มาใช้งานราชการรับเป็นการเฉพาะครับ หญิงสาวเลี่ยงไปช่วยจัดวางอาหารคาวหวานมากมายบนโต๊ะฝ่ายชายหนุ่มพึมพำขึ้นลอยๆเจตนาให้สาวเจ้าได้ยินโดยตรง เมื่อไหร่จะเสร็จสิ้นภารกิจเสร็จก็ไม่รู้ หญิงสาวเฉียงตามอง คงอยากกลับกรมกองใจจะขาดนะสิเขาสั่นหน้าทั้งยังทำมือประกอบ คุณนุชเข้าใจผิดครับที่ผมพูดนะหมายถึงว่าเมื่อหมดภารกิจด้านราชการแล้วผมจะได้ทำกิจส่วนตัวมั่งอะครับ แม้ซึมซาบแก่ใจดีว่าฝ่ายหนุ่มคิดจะพูดอะไรแต่ปากน้อยก็ไม่วายถาม กิจส่วนตัวของคุณนะเรื่องอะไรถ้าเป็นเรื่องลับเฉพาะไม่ต้องตอบก็ได้นะ น้ำมนต์ลนลานปฏิเสธ มันไม่ใช่ความลับอะไรหรอกครับแต่เป็นกิจของความจริงที่ผมหาจังหวะกราบเรียนบอกให้คุณพ่อคุณนุชทราบครับ เลิกพูดได้แล้วสาวสวยชิงตัดไฟแต่ต้นลมฝ่ายหนุ่มทำเสียงอ้อนก็เป็นอย่างนี้ทุกทีแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะเข้าใจกันหญิงสาวหน้าแดงซ่านคว้าผลเงาะในถาดปาใส่ชายหนุ่มหลบได้หวุดหวิดนุชนาถรีบก้าวยาวไปที่ใต้ถุนบ้านหลังแรกที่จัดเตรียมไว้รับรองสื่อมวลชนในบัดดล ที่ห้องทำงานผู้ใหญ่เปลวพระคุ้มอยู่เพิ่งจะเริ่มต้นการสนทนาด้วยสาระแห่งการมาเยือนของกลุ่มนายตำรวจจากปากท่านรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดเมืองกวีเอก นับตั้งแต่พูดคุยกันมาครั้งแรกผู้ใหญ่คงรู้สึกผิดหวังที่ผมคุยแต่เรื่องเก่าที่เกิดกับผู้ใหญ่มาตลอดแต่ว่าความจริงแล้วผมตั้งใจมาถามบางสิ่งบางอย่างกับขอความร่วมมือให้ช่วยงานราชการอีกสักครั้งครับ เจ้าของห้องยิ้มเปิดเผยโปรดอย่าเกรงใจเลยครับท่านมีอะไรผมชี้แจงหรือช่วยผมยินดีรับทำเต็มที่ครับ วันอาทิตย์ที่จะมาถึงเนี่ยผู้ใหญ่จะจัดงานที่หาดสวนสนใช่ไหมครับครับแต่ไม่ใช่ความประสงค์ของผมนะเป็นความหวังดีของคนที่เขาคุ้นเคยกับผมร่วมมือกันงานนี้ผู้ใหญ่ออกการ์ดเชิญหรือเปล่าครับ เปล่านะครับผมถือว่าข่าวจากสื่อมวลชนกระจายได้กว้างขวางกว่าการเชิญแล้วก็เป็นการดีด้วยกันทั้งสองฝ่ายใครอยากมาก็มาใครติดธุระก็ไม่ต้องมาเวลาของทุกคนมีค่าครับแต่ผมกับเจ้าหน้าที่เฉพาะกิจใครอยากขอให้ผู้ใหญ่เชิญบุคคลอย่างเป็นทางการสองท่านครับซึ่งสองท่านนี้ถ้าหากผู้ใหญ่ไม่ให้เกียรติเชิญก็คงไม่มาร่วมงานอย่างแน่นอนใครครับท่าน ท่านรองวงเวทกับเสี่ยเล็กครับผู้ใหญ่เปลวส่ายหน้าไปมา ผมรับรองได้เลยว่าสองคนนี้ไม่มาเด็ดขาดครับแต่ถ้าหากผู้ใหญ่มีหนังสือเชิญโดยเฉพาะสองคนนั้นยังไงก็ต้องมา ขอโทษบอกได้ไหมครับท่านมีความประสงค์อะไรแน่ รองผู้กำกับตำรวจภูธรจังหวัดหันไปมองผู้ร่วมทีมบอกเสียงเบาแผ่วฟังชัดเจน ทางเรามีหมายจับตัวสองคนนั่นทั้งไอเลี้ยงกับไอวิทย์สองฆาตกรที่ฆ่าผู้คุมด้วยทั้งนี้เนื่องจากบุคคลทั้งสี่เนี่ยตอนนี้เก็บตัวเงียบดังนั้นเมื่อได้หนังสือหรือการ์ดเชิญทั้งคู่คงต้องมาร่วมงานด้วยอย่างน้อยมันก็หมายถึงศักดิ์ศรีว่าฝ่ายเขาไม่ได้พรั่นพรึงหวั่นไหวในตัวผู้ใหญ่และเมื่อท่านรองวงเวทกับเสี่ยเล็กออกงานก็ย่อมต้องเอาลูกน้องคนสนิทเช่นไอเลี้ยงกับไอวิทย์มาด้วยและนี่เองจะเป็นช่วงจังหวะให้พวกผมได้ลงมือทำการได้พร้อมกัน ขอโทษนะครับเจ้าบ้านขัดขึ้นกลางคัน การจับกุมภายในงานซึ่งมีคนมากมายมันจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนหรอครับผมหมายถึงหากมีการต่อสู้กันขึ้น ท่านรองยิ้มเช่นปกติแล้วกล่าวแจงด้วยซุ้มเสียงเดิม เรื่องที่ผู้ใหญ่ข้องใจนั้นนะทางเจ้าหน้าที่คิดและวางแผนป้องกันไว้แล้วครับโดยจะตรวจค้นตัวบุคคลและพาหนะทุกคันโดยละเอียดไม่ยกเว้นแม้กับท่านรองวงเวทซึ่งตัวท่านผู้บัญชาการจะเป็นผู้ตรวจค้นด้วยตัวท่านเองจึงตัดปัญหาเรื่องการต่อสู้ขัดขืนการจับกุมไปได้ทีนี้ผู้ใหญ่อาจสงสัยว่าทำไมฝ่ายเจ้าหน้าที่ไม่บุกไปจับตัวที่บ้านก็เรียนว่าการจับกุมเสี่ยเล็กที่บ้านซึ่งมีมือปืนคุ้มกันมากมายอาจมีการปะทะจนเป็นเหตุให้คนที่เราต้องการตัวหนีลอดวงล้อมตำรวจไปได้ซึ่งทางฝ่ายเจ้าหน้าที่สืบทราบว่าบ้านเขามีทางลับอยู่ส่วนท่านรองวงเวทไม่ว่าที่บ้านพักหรือที่ทำงานก็ย่อมมีตำรวจลูกน้องท่านรู้เห็นและอาจโทรแจ้งข่าวไปทางเสี่ยเล็กให้รู้ตัวได้ ทั้งหมดที่ผมชี้แจงทั้งเหตุและผลมาแต่ต้นเนี่ยก็หวังว่าความร่วมมือจากผู้ใหญ่จะทำให้ไม่เกิดผลกระทบต่อบุคคลที่ไปร่วมในงานเลยส่วนผลกระทบที่อาจทำให้การดำเนินการไม่คลึกครื้นเท่าที่ควรมันก็อาจจะมีบ้างครับทำแบบนี้มันก็คือล่อเสือออกจากถ้ำเพื่อความเจริญของบ้านเมืองตลอดไปถึงความสงบสุขของประชาชนผมหวังว่าผู้ใหญ่คงสละได้นะครับ คนโตเมืองระยองซักอีกประโยค ท่านรองจะจับท่านรองวงเวทในข้อหาอะไรครับจ้างวานค่ายกวิทครับไม่น่าเชื่อว่ารองวงเวทจะมาพลาดกับเรื่องแบบนี้ผู้ใหญ่เปลวกล่าวคล้ายรำพึง ตลอดปีนี้ท่านรองวงเวทมีเงินฝากอยู่หลายธนาคารกว่ายี่สิบล้านบาทแล้วมีที่ดินเพิ่มขึ้นเป็นร้อยไร่แสดงว่าท่านอยู่เบื้องหลังการค้าแร่เถื่อนของเม้งจ่ายกับทนายพลมาตลอดครับมิน่าถึงได้พยายามบีบผมให้เคลียร์เรื่องแร่ทุกด้านเลย ตกลงตามนี้นะครับผู้ใหญ่ท่านรองเน้นครับหวังว่าสืบไปบ้านเมืองจะได้สะอาดเสียทีผู้ใหญ่เปลวรับปากง่ายดาย